เฮ้ เฮ้อ้าวเฮ้ รับชมผลงานการแสดงครับในท้องเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เหตุการณ์จะเป็นเช่นไรครับติดตามชมผลงานการแสดงด้านหน้าเวที และฉากแรกครับ พบและสัมผัสกับ ผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีนะครับ นี่คือพระเอกเทพบุตรเสียงเด็ดเสียงเพชรศรีทองครับท่าน ลูกชายของอาจารย์ศรีเพชรนะครับ ขออภัยครับโคศกลิ้นพัน ฝากไว้ด้วยช่วยกันสนับสนุนครับกับพระเอกท่านนี้ พระเอกเทพบุตรเสียงเด็ดเสียงเพชรศรีทองครับ ลุงบังอยู่ที่ไหนนะครับมาพบด้านหลังเวทีด้วย ลุงบังที่ขับรถตู้นะครับขอเชิญด้านหลังเวทีด้วยนะครับ
กุมารธา ยอด สืบเชื้อสาย กษัตริย์ เป็นเชื้อ พระวงศ์ผู้องอาจ อยู่ใต้ ร่มฉัตรราชา ยังคอยฝึกฝน ฝักใฝ่ ที่ว่างไว้ ติวง จะช่วยให้สัก พระสูงส่ง จากเชื้อพระวงศ์ ดังว่า จะเป็นต้น ไร้ความสด ให้หมู่ วิหก นกกา ตัวผมเอง ราชบุตรทัพทิมทอง ตัวเรานั้น มีพี่น้องอยู่3 คน คนโต ชื่อว่ามาลัยสุริยา ส่วนคนเล็ก นั่นต่างพระมารดา ให้ชื่อว่าปทุมวงศ์ ทุกๆวันเนี้ย เป็นห่วงเสด็จพ่อ กลัวว่าเสด็จพ่อสลัดลาวัน จะกลุ้มพระทัย เนื่องด้วยไอ้หลวงสำแดง เมื่อก่อนที่อยู่ด้วยกัน ก็คอยจะยุแยงตะแคงรั่ว ขอบคุณ
ขอกราบขอบคุณนะครับที่มีรางวัลให้กับพระเอกเทพบุตรเสียงเด็ดเสียงเพชรศรีทองนะครับ
ถ้าหากว่าวันใด ไอ้หลวงสำแดงมันเป็นใหญ่ขึ้นมา เห็นทีว่าบ้านเมือง ความเดือดร้อนเป็นแน่ แปะตัวไปเลย เหมามาทั้งคันรถไปเลยดีกว่าไหมเนี่ย วันนี้จะกลับไปหาเสด็จพ่อและเสด็จแม่ เป็นห่วง เดี๋ยวขอสักครู่ใครก็อยากให้กูออกฉากแรกแล้วนะ ออกแขกกันลังเลลังเลใครออกฉากแรกวะใครออกฉากแรกวะ หนีบข้อศอกเลยก็ได้ครับ ติดกระเดือกเลยนะแม่ หาให้เจอแล้วก็เดือกเลย ได้เกิด ดีร้นถมไป ได้อยู่เมืองไทยก็สุขใจเหลือล้น ถ้าเกิดชาติไหน ให้ได้เป็นคน จะทุกข์จะทนให้ได้อยู่ เมืองไทย จะขุดดินก็ ไม่หวั่น จะเผาถ่านก็ไม่ท้อ จะหาบทรายหรือขุดตอ ก็ไม่ท้อเพราะเป็นไทยจะทุกข์จะยากลำบากลำบนเกิดเป็นคนจะบนไปทำไม ชะตาชีวิตลิขิตให้ใคร จะอยู่แห่งไหนเราเป็นคนไทยเหมือนกันจะอยู่แห่งไหน ก็เป็น คนไทยเหมือนกัน
ผ่านไปนะครับสำหรับพระเอกเทพบุตรเสียงเด็ดเสียงเพชรศรีทอง และฉากต่อไปครับ